ยากอยู่ห่างผมมีเวลากินรถ
อืม แล้วบอกว่าจอกมันกินห่าง
กินแล้ว
อ่านอ่ะ
ไปก็ออกมาทางนอกพี่ลูกออกมาทางนอกพี่
โอ้ น้องอ่อนงามอยู่เกินเนาะ
อืม
โอ้
ไปให้เพิ่นกอดแน่เพิ่นเป็นน้องของอาบัสตาฟาของพ่อแม่
สาวแล้วน่ะ
ไปยางไปลูกยางไปเพิ่นบ่ค่อยได้มาเด้
สาวแล้ว
ไปหาเพิ่นไปกอดเพิ่นลูกเพิ่นบ่ค่อยได้มา
ไปจับคนนี้
เอาเร็ว
พี่น้องเฮาแหละ
อืม เป็นแม่ของตุ้มโมงที่โทรหาแม่
ไงเป็นสาวเลยล่ะเนาะสาวแล้วสาวงามงามคือแม่เลยอ่ะ
ไปกอดยา
งามงามกว่าแม่ไหมบ่ผิด
กอดลานแม่อะนะ
คนสวยเอ็มม่าสวยเอ็มม่าสวย
ออกมาเอ็มม่าพี่ออยไปนั่งกอดหน่อยนึง
ละขันหินหลาน
เป็นไง
น้ำตา
เอ็มม่าออกมาลูกพี่ออยไปนั่งกอดยายออกมาลูกทีนี้
เขาไปเขาไปชุกมุญาคือเฮาเนาะยาย
อืม
เขาไม่ได้กินกับเล่น
เขาบ่ทุกข์บ่ยากคือเฮาเขามีความสุข
เพิ่นดีใจแหละเพิ่นให้เพิ่นดีใจ เป็นลูกที่หลาน
ดีใจมันน้ำตาออก
เอาดีใจลูกเจอลูกเจอหลานไม่ได้เจอห้าหกปี
คือพวกยาย
อืม
พวกยาย
ยายมันดาคนลำบากคนทุกข์คนยาก
โลกหยาเอาเยอะสิ
ลูกว่าลูกให้อยู่เฮือนลูกให้อยู่เฮือนกับบ่อยู่เนาะ เนาะ
กินเป็นไหม
น้องออยกินเป็นบ้าอันเนี่ย
เอาอยู่บอกกะปินั่นเพิ่นมักเอาบอก เกลือจุ่มกะปิ
อันย้ายจะไปแจกซ่องคุ้มอุทิศเรียบแสนคุ้มย้ายนู่นน่ะแจกว่าระบอก
เบิดแล้ว
แต่ว่ากับมุ้งผู้ขาดมันบ่
ว่า
บ่แม่นบ่แม่น
นี่ใจขาดเต็มพอตุพ่อ
นะเพโดมีแต่บอกงามเนาะสะอดนะพัทยานะนะ
อืมอยากไปเตี๋ย
ฮะ
อยากไปงามเนาะ
เฮ้ยกุญแจรถมาแน่ไปบ่ฮอดดอกล้อแบนเลย
อ๋อแม่ดู
ไก่เหรอไก่กับลูกมันลูกเออสงสารเนาะข้าไปไว้เด้อรถเหยียบสุดเด้นั่น เอาลงย้ายลง ไปนั่งแอร์พุ่นเฮาน่ะแอร์ธรรมชาติบ่คัก ไปนั่งแอร์จริงๆทีนี้
ไอ้บ่ฮอดดอกล้อแบนเลย ยัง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 อยู่ดัน
เอามอเตอร์ไซค์ได้ก็ขี่ไปเลยแม่คันนึงก็ได้
เนี่ยฝรั่งบอกครับไป
โอ้ยค่อยไม่ได้ ไม่ได้ครับ
คืออะไรนะถูกต้องมึงอย่าบอกรถยาย
อีหลีวะ
มันมันมันไม่ได้แข็งแรงเลย
ตีปฏิคุยรวยลงได้มาตี โอ้ยบะคีดอกขันหลายคนรถยาย โอ้ยหลบน้องเหรอ น้องจะสวบหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมือนางสิได้ครับดอก
แต่ว่า
หืม ใครครับมือนี่เออมือหน้าก่อน อยากขับมอไซค์เด้ครับไอแมนน่ะ
อย่าขี้อันนั้นไป
อยากขี่มอเตอร์ไซค์ครับคอยว่า
ขับมอไซค์
คนที่ตกมันไปบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ มือหน้าก่อน
มันน่าจะไป
เออไม่มึงอย่างนั้น <laughs> ผู้ไหนแมนไปแล้วผู้ไหน เออ พามันไปเนี่ยมันอยากขับ
แกที่ว่าคนจะซักผ้าด้วย
ยายลอยไปน้ำแหม่รถยางแบนเลย
เอามาสั่งว่า
นักยายลอย
มันก็บอกพูดนิดหน่อยอยู่
ค่อยก็ว่าอยู่มันเป็นหยังสนอกบ่แม่นค่อยว่าได้ขึ้นอยู่ยายลอยขึ้นแบนเลย
มันโทษที่ลอยอยู่
ค่อยแล้วว่าโอ้ยค่อยกระตูนน้อยหนึงน้อยค่อยว่านั่น ไปแป๊บหนึงเด้อเครื่องสมองนี่ล่ะ
มึงหลายๆก็มูน่ะนักขนาด
บ้าตีค่อยสี่สิบกว่าหนึ่ง ว้ายเจ็ดสิบกว่าพุ่น <laughs> หกสิบมาสิอยู่บ้าตี ไปเอ็มาไปย้าย ไปเฮือนไม่เขาไปเฮ็ดผมจังไหนเดี๋ยวนี้ ไป
ไป
อยากนั่งอันนี้มันบ่ได้ เจร้อน มาละมาครับไม่นี่เอ็มาอยากนั่ง
ไปนั่งน้ำยายพูน
เน่เจ้าสิไปหยัง
ไปพูดแหละ
หันเด้ตู้แสก็จะไปโน่น
มาแล้ว
ไป
มันมาจากขี้อันงาม
มันจะขี่นะ ยายเลือกเอาสิไปอันใดคอยสิไปอันนี้เด้เจ้าไปนั่งพุ่นเลยเย็นๆนะไป พุ่นไปนั่งพุ่นเย็นๆพุ่น เออใจไปนั่นไปเลยไปเอ็มาแล้วไปนั่งกับตู้แส โอ้ยเย่มาสันเย่มาสันคนอยากนั่งอันนี้ เออยายแสจะไปมาสันดูรถเด้อได้จ้ะ เอา ไปอยากนั่งอันนี้เอาไปให้น่ะเอาครับยายไม่หมดเนี่ยรถเก่งแต่ว่ากลับมาที่ได้มาน้ำเจ้าน่ะล่ะมันฮ้อน ไป
วันนี้จะพาไปชมบ้านพี่สาวเลยจ้า
บอกว่าแม่ก็อยากทายเนาะ
บอบมีกระสง
กลับมาแม่ที่นางน้ำป้ามันฮ้อน เอาจะร้อนมาเมื่อน้ำกันวะ คอยนั่งท่างไหนเลยเนี่ยนะแส
นั่งนั่ง
เดี๋ยวเบิ้งแบะเบิ้งอย่างมันก่อน <laughs> เออ ปาดอ่อยนวดมีดระวังขนีบด้วยนะลูก ห้วยมีดที่บ่อัน
เสียบาดดอกบ่บาดดอก
โอ้เออไป เด่นอ่อยกินแต่ป้าเห็นแต่ตู้เสีย โอ้ยฝนที่ตกอีหลีเฮาตอนกลับมาเฮาในมาหลุมฟ้า
พูน ตกทางไหนฟังของฟังโขงพูน
ไม่มีอย่างวะ มันอยากเนื้อ ไปเลาะเลาะ บ้านพระบอนไป เดี๋ยวมามองแม่หน่อย นี่ชอบเหรอ สุดยอด เดี๋ยวมาระวังนะน้ำลูกเปียก อืมบ้านผู้ใดนะทำไมสวยจังเลยเนี่ย ถอดรองเท้านะลูกที่จริงรองเท้ามันต้องถอดข้างล่างนี้นะ ถอดข้างบน อืม อืมต้นกล้วย ต้นกล้วยร่มรื่นธรรมชาติมาก มาเที่ยวบ้าน พี่สาวจ้ะ บ้านทางทางบ้านป่าโอ้ อาเจ้ สีพื้นบ้านกับสีเย็นท่าบ้านงามเว้ยนี่ไหม
เอาเอาดอกไม้มาไว้เฉยๆเดี๋ยวก็กลับแล้วเราจะอยู่นี่นานไหม
อุ้ยไม่มีแอร์เลยอ่ะร้อนจัง เนาะ
พัดลมแหละพัดลมตัวเดียวสองตัว
ไม่มีแอร์ร้อนเลยอ่ะเอาย้ายไปหมดเลยน่ะ
โอ้ยยากเลยฝั่งหน้าเข้ามา
ง่ายไปตกทัวช่วมละยาย แล้วเราบอก
แล้วแล้ว
อืม
จะอ่อนมากๆแม่
จะอ่อนเนาะ ค่อย ค่อยกับสะอ่อนอยู่ ป้าของน้ำทางกว้างเนาะทางซักเนี้ยพอมาของน้ำเขากว้างสิแหละ อืมของน้ำคือเอ้ยลูกคืองามแต่ว่า
งามนะ
เนาะงาม เออเข้าใจเห็ดว่ะ
คุณนี่ก็มา
เพิ่นมาเตีย มาเว้ยมาแค่ลูกจังสิเนาะโอ้สองอันตัวนี้งามงามงาม สวยสวย สวยอยู่เนาะยายห้องน้ำกว้างของห้องน้ำกว้างสิแหละ
แมน
นี่ห้องครัวกับพอดีห้องครัวกับบ่บ่กว้างเกินบ่บ่แคบเกินพอดีพอดีเลยอืม
บ่กว้าง แมน งามขนาดนะสะอ่อนไง
สอนเนาะพอยังสอนเลย ได้อยู่โล่งอยู่นอกดีพร้อมเนาะยายจะว่าบ่อืมอยู่ข้างนอกพร้อมแล้วก็
แกะทำไม
กับบ่ได้ผู้เดียวกับมีหมู่อยู่สินะอืม
เอาเอาแก๊สกลางมาใส่
เอาแก๊สก็มีหลายรุ่นตี โอ้ยเสียงแต่มัน งามเนาะสะอ่อนอยากไปนอร์เวย์ได้ เอ้ยขี้ไก่ อ้าว
ไก่บ้านใดผู้นี่
ฝั่งโน้นจะเป็นบ้านพี่สาวคนที่สองของแม่เอมม่าจ้ะส่วนหลังนี้เป็นพี่สาวคนแรก โอ้ยองค์ขาวบ้านเฮายังมีอยู่เนาะนะแส
เออมีแหละเนาะ
องค์แดงคือที่เศร้าขายแล้วเนาะคือ
องค์แดงบ่มีเฮ็ดเป็นองค์ขาวละ
มีบ่ โอ้ทันใหม่แล้ว น้ำอีหยังเพิ่นน้ำปั้มหรือน้ำอีหยังอันนี้
อันเพิ่นเปิดใส่ปั๊มไว้
อืม
เวลาน้ำไฟมาไฟดับน่ะใส่
เออกระไส้อยู่นี่วะเตี้ยป้าดบักปีเจวอนแหม ปลากล้วยเพิ่นคือคักแท้วะ
คักตัวเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นสอมลงนึง
งามบ่นี่หรือจังใดนี่งามหรือบ่งามนี่
อันนี้บ่งาม
บ่งามแม่นบ่เฮ็ดจังได๋มันอยากสิงามใส่ปุ๋ยหรือเป็นน้ำดินหรือจังใด
หมอนเพิ่นบ่ทันได้บำรุงมันนะเพิ่นก็ปีเดียวนึง
อ๋อโอ้บ่ได้มีเวลาหาคนปีเดียวบ่ได้งาม
เออ
เออ มาแล้วก็ได้ขโมยดอกไม้บ้านพี่สาวจ้ะคุณนายพี่สาวคนที่สองเนี่ยเพิ่นมักปลูกดอกไม้คือแม่มามาปลูกดอกไม้แต่ว่าคนพี่สาวคนโตเขาเรียกอะไรที่บ้านเขาเรียกว่ามือฮ้อนนะพี่น้องมือฮ้อนปลูกปลูกผลไม้ปลูกดอกไม้ก็ไม่งามมาแต่พี่สาวคนสองมักมักดอกไม้เหมือนแม่เอ็มมาเห็นปะก็เลยเอามาฝากจากนอร์เวย์นะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไป
เดี๋ยวเพชรคลิปอ่ะ
บ้านเขาตรงข้ามกันอันนี้พี่สาวคนโตอันนี้พี่สาวคนที่สอง ใครไม่อยากเข้า YouTube หลบนะครับ ยูทูบเบอร์มาแล้วนะ เฮ้ยเหม็นจังเลย พระจังน้าอ่อยกับเอ็มม่าบ่อยากมาเนาะ <laughs> โอ้ยพระจังหลานสาวบ่อยากมาห้องมาหรอบ่มาเลย
เข้ายูทูบนั่นเนี่ยเจ็ด
เจ็ดเจ็ดมาแม่ ป้าดดอกอันนี้คืองามเดี๋ยวไปหมอ มันดอกกระเจียวบนในสีชมพูนี่ โอ้งามเดี๋ยวว่ะ
โอ้เจ็ดก็บอกเต้นเลย
เบิ้งเบิ้งพี่น้องมือนี่สิพามาเบิ้งอันเฒ่าแก่ซื้อขี้ยางว่ารายได้ดีบ่อันของไทยบึงกาฬได้จะได้มาเบิ้งเด้อ
มันเฒ่าแก่ข่อยนั่งอยู่มันเด้อเฒ่าแก่
มันเด้มาแล้วผู้เฒ่าแก่อีหลีเด้โอ้บ่แม่นอันนี้เมียเพิ่นจ้ะนี่เฒ่าแก่อีหลีเพิ่นว่า ไผแต่ข่อยบ่ได้ว่าไปบึงกาฬได้ล่ะ
โอ้ยก็จังแต่ว่าไปบึงกาฬไปเฮ็ด
อีเมอีเมสิพาไปอย่าเฝ้าเจ้าอย่าเฝ้าดาผัวเด้อ
เพิ่นหุ่นเฒ่าแก่ข่อยไปถามเฒ่าแก่พุ่น
อาเซียได้จังใดก็นี่ต่อเดือนนี่ได้กำไรหลายปันใดอันขายขี้ยางเนี่ย
อ๋อเฒ่าแก่ ถามเจร้อนพุ่น
ถามเจร้อนมาเตี่ย
อย่ามาอย่ามาอีก
ย่านคนซื้อน้ำมาพี่น้องเอ้ยก็เลยบอกบอกว่าได้กำไรเท่าไหร่ต่อมือต่อเดือนนะแม่เพิ่นว่าน่ะพูนขี้ยางอยู่นะคุณ
ย่านย่านย่านเขาแย่งอาชีพ
ย่านย่านเขาแย่งอาชีพให้สัมภาษณ์ไปได้เดือนเอาแมวน้อยตัวหัน
แม่น้อยจ้ะ
เอ็มาเห็นบอกมือนั่น โอ้ยมันบ่ฮู้เขามันกัดอยู่บ่ละยายกันเข้าใกล้เจ้ เอาเพิ่นบ่เห็นเด้นั่น
มันย่านแต่บักกันก็บักตันรถกันนี่อัน
ที่เพิ่นละมักหมามักแมวคืออย่างนี้โอ้ยมันเอามือหยุ่มเนาะเอาก็เป็นตาหักแท้เจ้ ตาหักเนาะ โอ้ลูกเพิ่นสองตัวไปออกอยู่ใส่ล่ะ
ห้าตัว
เอา
ไปละสาม
กูได้ไป
อันนี้บอลนี้มีคนเอาจริง
บอกโอ้ยอย่าบอกเด้อเอ็มมาถึงใกล้ๆกันนะ อืมมาทองเท่าไรก็เสียเป็นยังไงก่อนร้านยางนี่จ้ะคือได้เดือนเท่าไรก็
บ่รู้กัน
<laughs> เอาเพิ่นมามาถามเนาะถ้าเสือเหลืองมามาถามพี่ หรือว่า
บ่รู้เลยดี
เฮ็ดไรวันติ วันเท่าไรแม่จ้างนั่น
บูกัน
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิให้
วันละแปดชั่วโมง โอ้บอกอึดการทำมาหากินไทยบุญไทยบึงกาฬพี่น้องเอ้ย ก็จ้างเอ็มมาบ่อยากมาเนาะมันเหม็น
อืม
แต่ว่านี่เขามันเห็นนี่มันมาดินี่
อืม
ขนาด
เนี่ยน่ะร้อนกะไร
ขนาดแลนกายขี้ควายซื้อคนสวยอ่อย ขี้ควาย
เออ
พูดมันยับไปพูดแล้วแบบนี้
อืมอีหลาก็จะสั่งเนี่ยลูกฮะ มันตาฮักจังเลย
โอ้ผมกลัวแบบอันนี้บ่ได้เยอะ
ป้าดส่วนเป็นเฒ่าแก่อีหลีจ้ะพี่น้องโทรศัพท์สองเครื่องหุ่นเออ ป้าดเฒ่าแก่เฒ่าแก่น้อยตัวนี้โทรศัพท์สองเครื่องเฒ่าแก่นี่เพิ่นก็มีอยู่สองเครื่องมันไปไว้เอาไปเสี่ยงไว้อันหนึงว่าซั่นเพิ่นพี่น้องเบิ่งรายรับรายจ่ายโอ้ยบักหลายหนึง สิได้มายืมเงินสิได้มายืมเงินเพิ่นซื้ออัน ซื้อตั๋วอยู่ดอก
ของยายเฮียน
อ๋อลูกไอ้เฮียนเออ ว่ามันโจนัสซั่นดอก
มองรุ่นเดียวกันแหละ
งามงามงาม
บันไดเข้าไม่บอก
อ่าเท่าแก่ ซื้อขี้ยางนี่เดือนได้เดือนเท่าไหร่เดือนหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
เอาเป็นเท่าแก่อย่างบลูวะนี่แปะ
เป็นแค่ลูกน้อง
อืมเท่าแก่บ่แม่นติเห็นหน้าตาดีนึกว่าเป็นเท่าแก่น้อย ได้เดือนเท่าไหร่ ทำรายวันบ่
ครับ
วันเท่าไหร่
ละสามร้อย
วันละสามร้อย เข้างานตีห้าเหรอ
เขางานแปด
ออกสองทุ่มใช่ไหม
เขางานเที่ยง
เที่ยงบ่ แล้วกินอยู่ยังไงเท่าแก่น้อย
เออถ้าแกไงเลี่ยง
เท่าแก่น้อยกินอยู่ยังไงเท่าแก่ใหญ่เลี้ยงมาสันโอ้ยมีแต่ลูกหลานจ้ะพี่น้อง ลูกหลานทั้งนั้น โอ้ยข้านยางไปทายขี้ยางก็อยู่ไก่เลยเนาะ
แรกมันก็มีสี่สิบ
โอ้หมดแล้วมีสี่สิบเตี่ย เออเออได้ยินว่าสี่สิบเติ้ลน่าคุยกับไทยอัน เอ่ออีหยังก็อยู่นอยู่นอร์เวย์สาแก้ว บ่แม่นเออสาแก้วบ้านเขามีสามห้าบ้านเขามีบ่ ทางทางสาแก้วแม่เจวอนกินแต่สามห้าดีกี่สี่สิบนี่เขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าว่ากิน
บ้านทั้งเหนือที่เกิด
มีสามห้าค่อยก็หาก็รู้เลยว่ามีสามห้าบ้านเฮาแหม คันสี่สิบเขาบ่กินเลยอัน
มันบ่มันบ่แห้ง
สัตว์ โอ้มันลึงไผลึงมันเนาะค่อยก็หาก็รู้เลยว่ามีสามห้า
เออ
ไปเบิ่งห้องลาดเราไปเปิดเบิ่งรถ
คืออย่างย้ายอยากได้ผัวไหมบอก
อันไหน
เจ้านั่นแหละเป็นสลืมสลือคือเป็นคืออยากได้ผัวไหม
มาส่งกันงามเนาะ
โอ้ยแบบร้อนเนาะไม่มีแอร์ โอ้ยห้องจ้าจ๋ากับที่เปลี่ยนก่อนห้องน้องออยอยู่นี่เปลี่ยนก่อนอยู่นี่โอ้
มันก็เพียงแต่ว่าหับพับผมผมจะซื้อมันแปลนอยู่
เออ สอนเนาะได้ตินอกติดแอร์ให้ลูกเลย
ไปเบิ่งห้องอีพ่อยหรือว่าไปทางหนู
เออโอ้ยห้องออยคือกัน โอ้ยห้องผู้สาวเพิ่นผู้น่ะ มีบักอึน้ำ คักๆเนาะยายแส อันอนุญาตเปิดแต่กลางคืนบ่เจ๊ร้อน เจ๊ร้อนเสาร์อาทิตย์นี่ให้เปิดอยู่บ่แอร์นี่
ฮะ
เสาร์อาทิตย์นี่เขาเปิดอยู่บ่แอร์
เปิดแต่กลางคืนยามนอน
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้เปิด อืมเออกลางเว้นก็ไม่ให้เปิด อืม
ให้ไปอยู่ตาราง
นี่ ให้อยู่เต้นตารางสิโอ๊ตให้อยู่พื้นมันเย็นเตี่ย
ให้เปิดให้เปิดแต่ยังคืนนะ
โอ้ ขนม ขนมปังคือลายแท้เฮ็ดแซ่ ขนมปังก็หลายหลายเอามาท้าพวกอันช็อกโกแลตพวกหยัง
สองคนพุ่นเนาะ
ใส่
สองคนติอืม
แต่กี้ย้ายก็เฮ็ดนี่
ยายยายไม่หมดอยากเฮ็ดมาสั้น เออ โอ้ นี่แหละในบ้านพี่สาวคนที่สองจ้ะ เขาอยู่บ้านป่า บ้านพี่สาวคนที่สองอยู่ในบ้านหลังหนึ่งกับพี่สาวคนแรกอยู่อยู่ในหมู่บ้านหลังหนึ่งอันนี้เขาอยู่ในป่าอีกคนละหลัง เพิ่นบืดเงินจ้ะ บ้านพี่สาวก็เป็น เมียคนไทยไม่ใช่เมียฝรั่ง แต่ว่าเป็นเมียคนไทยที่เงินเยอะกว่าเมียฝรั่งอ้าวหลักได้ยินอยู่ เป็นเมียคนไทยแต่ว่าได้มีเงินหลายกว่าเมียฝรั่งจ้ะ
เก่งบ่งามเนาะ
เอองามงาม อันนี้เป็นน้องสาวแม่จ้ะพ่อมาดีพี่สาวหลานสาวหลานสาวเขาเอาเสื้อ เสื้อสูทให้เพราะสั่งมาแล้วเขาใส่ไม่ได้
สวยไหม
สวยบองามงามนะแสใส่ไปเลี้ยงควายโอ้ยใส่ไปเลี้ยงควาย <laughs> โอ้มันคุ้มค่ามาอยู่ได้นี่ขนาดเพราะจังเราอยากมาน้ำบริส่วนกับมา <laughs> คุณลูกจะเราใส่งานมาเสือตัวนี้เพิ่นได้เสื้อ
ใส่กับงาม
คอยซื้อไม่เพิ่นอยู่นอร์เวย์เสื้อสูทคือกัน
เออ
เออ แต่ใส่ได้
นุ่งตัวนั่นแหละ
ใส่แล้วบอกเออเออ
แต่ว่าบนุ่งยักษ์เรือเสียตัวนี้ค่ะ
อืม งามงามเลยเสียใส่คือแล้วส่วนคือ
ผู้ว่าของการนุ่งเสื้อแล้วกับซุปเขา
คอยกระบอกนั่นล่ะแต่ว่าอย่าไปใส่เสื้อกีฬาคือยายร้อนนี่ซุปเข่ากับบ่งามมันนะ
คนหมักเนาะ
บอกกับมักอยู่ใส่น้ำบ้านน้ำจองเข้าไปในเมืองกับเข้าเมืองตะหลิวหลิวตาตามมาเจ้อ้าวคือมากินก้อนผัว
เจ้าค่ะที่เขียนมาให้เขียนให้เราต่อกัน
อันนี้พี่สาวคนที่สองเขาจะรับซื้อขี้ยางเฉพาะในหมู่บ้านนะจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเถ้าแก่ใหญ่เด้อวันนี้ขี้ยางไม่เยอะ แต่ว่าเป็นวันถ้าเป็นวันที่ฝนตกอะไรคือขี้ยางจะเต็มเต็มร้านเลยพี่น้องมือนี้คนมาขายปลาไหลจ้ะ เนาะฝั่งโน้นบ้านพี่สาวใหญ่แล้วก็ฝั่งทางนี้บ้านพี่สาวคนที่สองจ้ะ อืม ออกจากนี่แล้วแม่มากก็จะ อ่าพาเด็กน้อยกลับไปบ้านจะเตรียมตัวไป ไปบึงกาฬไปในเมืองนะจ้ะเด้อ พาพี่สาวคนโตเขาจะไปซื้อของมาขายแล้วแม่มากก็ให้พี่ออยกับเอมม่าจะไปทำผมจ้ะวันเนี้ย
แก้วมังกร
มา มาถึงร้านทำผมแล้วจ้า พี่ออยจะเปลี่ยนสีผมเนี่ย ส่วนเอมม่าจะดัดผมแล้วก็ข้างหน้าจะทำเป็นสี ฟ้าไม่ใช่ฟ้านะสีน้ำเงินจากข้างหน้าให้เป็นสีน้ำเงิน เจ้าของร้านสวยมากจ้ะ น่ารัก นี่ เจ้าของร้านเฮ็ดอองตองอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยตัวเล็กๆน่ารักนะ ลูกชายตัวเป็นหนุ่มแล้วแม่คุณแม่ยังสวยอยู่เลย
เอ้ย แล้วงามไหมลูก อืมงามคือใคร เหมือน โอ้ยงามเหมือนพี่ออยนี่
บ่ได้ว่าคือแม่
เออแต่ก่อนมาคือเมียอยู่เดี๋ยวนี้บอแล้วงามเหมือนพี่ออยมาสั้น
เราต้องนั่งคนเลย
ทำอะไรกันจ้า
มามามากินส้ม
กินมะม่วง
ส้มอย่างมะม่วงมันตัวนั้น
มองมัน
มันมันเด้
อันนี้ก็นั่นอยู่แต่บาง
เออ โอ้ เก้าอี้นี่มาพ่นดากคอย เอียงมาทั้งซ้ายออกไปทั้งขวาหัวมันโต๊ะทั้งซ้าย
ได้ยิ้มเดียว
เออได้หิมเดียวเจ๊บอนอันนี้เพิ่นเข้าใจเฮ็ดเด้ เอาฝาพัดลมเฮ็ดมันจะเป็นกระซุ่มเนาะของคอยนั่นยายแหล่บ่ได้สีมันต้องสีน้ำตลอดเด้อันนี้เออข้าวฤาษีเนี่ย
แล้วมันบ่ตายเนาะ
อุ้ยแต่ว่ามันใกล้สายไฟเนาะ บ่ตายแล้วเนาะฉีดตลอดของคอยมันตายแล้วมันดำนะเห็นบ่
เอามาใส่น้ำซื้อมาบ่
โอ้ยตลาดลาวนั่นถ้าเราฉีดน้ำดีๆให้เป็นพุ่มแล้วก็ลงมาจังสิเรื่อยๆ
แก่เนาะ
แพร ต้องคนมาเจ้าเนี่ยบ่ได้แน่นอนเจ้าคนบอน
อืมบ่อยากได้
อืมคนนี้ กินเนื้อย่างโอ้ยหมูกระทะจ้ะ กินนี่กินนี่ไม่ไม่ค่อยหิวหรอกค่ะเพราะว่าแบบหุ่นมันก็โอเคเนาะไดเอทอะไรเงี้ย
หมดกระมังหนึ่ง
อืม <laughs> แต่ว่ากินรอลูกเฉยๆจะรอพี่ออยแล้วก็เอมม่าทำผมที่ร้านอูปอนี่จ้ะ มาเด้อมาเด้อมากินร้านจีนกระทะทองส่วนที่ศรีวิไลนี่จีนกระทะเงินก็อร่อยจ้ะอร่อยอร่อยมาเด้อ
ทั้งเงินทั้งทอง
นี่เป็นกิโลกิโลละสองร้อยห้าสิบ
อันนั้นบุฟเฟ่ต์ อยู่ศิวิไลบุฟเฟ่ต์โอ้ทางเลือกเลย
อืม อืมเตี๋ย
อืม
อืม
ทางกินเลยเนี่ย
อันนี้ถามมากุ้งกุ้งมันมาส่งมาจ้ะ
อืม
อืม
เออว่าสิบอกเก็บว่าเนี่ยเพิ่นมักกุ้งเนาะ
ร้านนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะจ๊ะเขาจะขาย โลละสองร้อยห้าสิบแล้วแต่คุณจะมากี่คนสองสามคนก็ว่าไปแต่พวกแม่เอมม่ามาสามคนเนาะก็ตักไปสองรอบห้าร้อยแล้วดีตรงเขามีของหวานให้นำด้วยจ้ะพี่น้องเนี่ยของหวาน แล้วก็จะมี ส้มตำบริการตำเองนำด้วยจ้ะเด้อ มีตำบักหุ่งนำเออก็โอเคอยู่ราคานี่ก็ได้ที่จริงก็อยากกินบุฟเฟ่ต์นั่นแหละแต่ว่าถ้าบุฟเฟ่ต์มันต้องไปโน่นมันไกลร้านที่พาน้องออยมาทำมาทำผมนะจ๊ะก็เลยไม่ได้ไป เนี่ยส้มตำก็มี
ขอถ่ายหน่อยเด้อจ้า ขอถ่ายหน่อยเด้อจ้า
ส่วนอาหารเขาก็มันมีเหมือนบุฟเฟ่ทั่วไปเลยจ้ะก็จะมี เส้นอันเส้นร่อนอีหยังก็เฮ้อ บ่แม่นเส้นร่อนเนาะวุ้นเส้นอีหยังเนาะเส้นแก้วนะแม่เอมม่ามากก็จะมีเนี่ยนี่แหละ ปูอาด เครื่องในผ้าคีริ้วห่อเงินห่อทองก็ว่ากันไปปลาหมึกเนาะจ้ะ เนี่ย จะมีหอยหอยแครง เนื้อสามชั้นเนื้อเนื้อคออีหยังก็ว่าไปจ้ะพี่น้องก็เหมือนบุฟเฟ่ต์บ้านเรานั่นแหละแต่อันนี้เขาไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เนาะเขาให้ตักจ้ะ แล้วก็เสร็จจากนี้ไปส่วนมากแม่ม่ากินแค่สองสามคำจ้ะพี่น้องส่วนมากจะ เดินถ่ายรูปเดินคุยไปคนเดียวว่าไปเนาะแล้วก็จะไปรับเอมม่าจ้ะทีเนี้ยรับเอมม่ากับพี่ออย
ชอบไหมคะ ชอบชอบมากไหม อ๋อสวยมากหันหลังหันหลังให้แม่บ้างไง อืม งามงามลูกงาม
น้องก็จะดูเป็นคนผมหยิกแบบนี้
อ่าให้ดู เอมม่ากับพี่ออยตอนกำลังทำผม ถ้าสังเกตว่าคลิปที่แม่เอมม่ามาเมืองไทย มันจะเป็นแบบว่าคลิปจะไม่ค่อยพูดต่อๆติดๆกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า GoPro กล้อง GoPro เต็มโทรศัพท์เต็มจ้ะเวลาจะไปในเมืองก็ไปแล้วก็ไปถ่ายในเมืองอย่างเดียวนี่จ้ะอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่ได้จ้ะเด้อแต่ว่ากล้องมันเต็ม
เออได้เยอะโอเค
โอ้ปากมันเนี้ย
มาถึงบ้านแล้วก็ของฝากให้น้องชายจ้ะ
อืมเอา
ปากมัน โอ้แต่มันห่อนเราไปทีนี้เขาจะ
ไปตะห้อน อ๋อใส่หนาหนาวก็ได้บ้านเขาบอกค่อยหนาวแห้ง
มันเป็นยุคใส่หนาหนาว
อืม อันนี้ก็ของนทรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ของตัวเตตัวเตเลือกเอาไปแล้วของเตอยู่พัทยาพุ่น อันนี้เพิ่นบ่เอานี่ ใส่นออันนึงของตัวนะ อันนี้ อันนี้ของเติ้ลให้มันมาเอาเด้อ เติ้ลนั่น
นี่มัน
พ่อเข็มว่าไปเอาของน้ำมังเสีย แล้วของกับตันของเฮียสุนทรลองเทดูซิ
เกือบนี้ มันอยากไปทางน้อยแต่ว่าวันนี้อาจจะได้เยอะ
มันน้อยตัวก็เอาแหละอันเทมดวงตัวนั้น
โอ้ โอ้ยผมก็ใส่บ่ได้ ใหญ่พวก
อันนี้ก็สั่งผัดกะเพราทะเลกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะมาจากร้านหลานสาว
รู้อยู่ว่าแม่พิเศษให้ออยเท่าใดอัน เซ็ตนั่น
ว่าจะไปถ่ายร้านหลานสาวทำ
ทำสิ เป็นนิด
กับข้าวขายก็บ่มีเวลาไปเลยพี่น้องกลับเมืองไทยยุ่งยุ่ง
อืม เป็นนิดติด
ส่วนของพี่ออยน่ะก๋วยเตี๋ยวชามห้าสิบพิเศษเนื้อกับลูกชิ้นเป็นเก้าสิบเลยจ้ะ
กินเบิดมันก็กินบ่ได้
ของแม่มากก็คือ
อันนี้แม่เอาเพชร
อร่อยอร่อยอืม
เพชรหลายๆแล้วก็ใส่ เครื่องสแกอัน
เอม่ายังบอกว่าพี่เมย์ทำข้าวผัดกะเพราอร่อยกว่าแม่ว่าซั่น
ใบกะเพราหลายๆ เอามาหลายๆตัวนี้ แม่ใส่ใบงวดหลังแม่ใส่แม่ใส่หลายๆ
เอ็ม เอมม่าว่าเพิ่นมักผัดกะเพราเด้เอมม่าแต่ไม่ใช่กะเพราทะเลนะเอมม่าจะชอบกะเพราไก่หมูธรรมดาน่ะจ้ะ
อันนี้บ่ได้พิเศษอย่างอันธรรมดา
อืม นี่ก็ให้เบิ่งอันดอกไม้งามๆเลยจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมจ้า